แต่สุดกว่าคือน้องมาชิโร่เว้ย <laughs> ไอซัมเมอร์ดูดไอซัมเมอร์ดูดไอติมของน้องอะลองใส่หูฟังแล้วหลับตาดูดิแบบ
อ๋อ อ๋อ 14,000นะ14,000เราสุ่มได้กี่ครั้งอะ
เฮ้ยโคตรเหี้ยเลย
เดี๋ยวประมาณเท่าไหร่12
เดี๋ยวนะ
อืม
สัญลักษณ์ของน้องคนนี้คืออะไรอะ
สัญลักษณ์เหรอ
สัญลักษณ์ของน้องสัญลักษณ์สัญลักษณ์ของน้องเข้ามา <laughs> สัญลักษณ์ของน้องคืออะไร
ไอ้สัญลักษณ์อะไรอะมงกุฎเหรอ
เดี๋ยว
เนี่ย
ไอ้นั่นหรือเปล่าวะไอ้ไม่ใช่ไอ้ขนที่ติดอยู่ที่หูน้องอะ ที่คาดผมน้องอะ
อันนั้นมันที่คาดผม
เออนั่นแหละนั่นแหละ เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อก็ มันก็โบไง
ขนนกเปล่าวะโบโบเออโบขนนกเฉยขนนกก็มา
โบ โบ
คือขอเหมือนเดิมฮะขอตัวหน้าตู้กับโฮชิโนะเหมือนเดิม
เห็นใจคน
เฮ้ยลุงโฮไม่ได้หรอกบอกผมป้ายคุณไปไม่ได้หรอก
ไอ้
ผมต้องได้เว้ยผมอยากได้
ไอ้เนี่ย มันจะเป็นที่พีมากนะคือแบบพยายามกด Ako แต่ว่าลุงโฮออกรัวๆ
ไป10โลแรก
ไปเลย1,200เซตแรกเออจัดไป
ฝั่งนั้นเนี่ย
เราว่าอะไรดี ว่าอะไรที่มันเป็น
อืม
ประธาน
ตัวสล็อตอะตัวขี้เกียจ
เรืออยู่อุ้ยใบแรก
ฟ้ามาเลย
ใบแรกก็ฟ้าแล้ว
เอาวาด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 เอ้ยอาจจะแตกก็ได้ใครจะไปรู้อะลองดูลองดู
โอ้แซดเลย
จัด
แซดตัวใหญ่
ไป
โฮชิโนะไงแซดโฮชิโนะไง
แทบอย่างใหญ่
ๆอืม เกลือ
ผมอัดอยู่บอกว่าอัดเลยอัดอยู่แล้ว
อืม
โอเคอัด
อ่ะ
กดข้ามไปเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาถึงจะมีเพชรแค่ประมาณ 15,000 ก็เถอะนะ
ไม่14,000ไม่ใช่
เพิ่ม 14,000 14,000
<laughs>
แต่เอาจริงมันก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่
เอาให้หมดเลย
14,000 15,000 เนี่ยถ้าเกิดเมื่อสุ่มกาชา
เฮ้ยมันอาจจะได้ก็ได้ใครจะไปรู้โอกาสที่แบบนี่แบบเพื่อ
เดียวอยู่
โอ้
ฟ้าฟ้า
ตก
อืม
อันนี้ต้องเป็น
โอ้ทะเลแสนงาม
ที่คุณปาลงไปเลย
แสงสีขาวสดใสใส่ชื่อผมเลยนะ
โบไงโบ
โว้
โอ้โห
โอ้โห
เมื่อกี้
อย่างน้อยเขาก็ใจดีมีทองมาให้อะ
การันตีไง
โอ้แล้วก็เหมือนเดิมด้วยไอตัวเมื่อกี้โอ้โหแป๊บเดียวเหลือ 11,000
ยังไว
ไป
โอ้โหพวกคุณออกแล้วกดใหม่อะ
คุณปา
โอเค ผมจะใส่ชื่อคนที่จะพาผมดวงสวยเขาจะชอบป้ายยาผมทุกวัน
ทำไมแบบ กิน
ใครวะ โคตรแย่
โอ้โหไม่ต่างเลย
อะไร
มีปิดมีเปิดทองปิดทองเว้ยนี่เขาเรียกปิดทองหลังพระ
เฮ้ยเนาะ มารี
โอเคโลนี่มันโลที่เท่าไหร่โลที่40 แล้วป่ะเดี๋ยวออก
เอา เอาออกก่อนออกก่อนออกก่อน
เข้าใหม่
ไปไปไปกดไปตู้ปกติกันแล้วก็กลับมาตู้เลท
วุ๊บ
ให้เห็นหน้าลุงโฮหน่อยเอ้ยไม่เห็นหรอก
นี่อันนี้
มันไม่มี
ได้เห็นแล้ว
ประธาน
โอเคไปเปิด
นี่กดประธานออกนี่อย่างฮาเลยแหละ
เอ้ยเขาเรียกว่าแบบ ต้องมีเหยื่อก่อนไงต้องปั้นเหยื่อก่อนไงประธานมา
ปึ๊บสีม่วง
โอ้โ
เฮีย
อุ้ย
ห
อ่ะปั๊บปั๊บ
โอ้สุดยอดครับ
ต่อไปก็
เสีย
แย่
สี่แพ็ค
ชื่อคุณปาล์มสะกดยังไงวะ
P
PALM
E L เหรอ
ตัว P P P A P
A P A L M
L
เอา <laughs> ไม่ทันโอ้ยมันไปเลยอ่ะ
ไม่ทัน เฮ้ยอย่างนั้นเอ้ยอย่างนั้นก็ได้มาสามใบอะ
諏訪彩音です。
หอชื่อแต่ละ
ただいま
แบบนี้
คนนี่คือขิงกันใช่ไหม
先生の支援を担当します。
เออ เออเฮ้ยอยากขิงเลยไม่ต้องขิง ไม่ขิง
ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ชื่อนายมันเต็มสัก
ต่อไป
อ๋อ
หน่อย
รอบที่50 50ฮัลโหลที่50 มันมีคนเปิดอ่ะมันมีคนเปิด40,000เพชรอ่ะโอ้โห
โลที่ห้าเหรอจัดไป โอ้โหไม่ออกเลยเหรอสี่
โอ้ยนี่มันเกลือยาวๆเลยนะเนี่ย
ผมว่าต้องคุณต้องเปลี่ยน
อืม
BGM พื้นหลังแล้วไม่ไหวละ บาส
ต้องเปลี่ยนรูปพื้นหลังอ่ะ
บานเนี่ยบานไม่ตัดเลย
นี่คุณบาสได้สองใบเฮ้ยคุณบาสแพ้ผม
ミレニアム学園、
<laughs>
音瀬小玉。
เอ้ยชื่อเอ้ยเมื่อกี้
ขิงอะไรกันเนี่ย
先生の声が聞こえたので、
คุณชื่อคุณไม่เต็ม
ここに
ไอ้
เออ
来ました。
พี่
ชื่อมัน เต็มหมดเลย
เออ
ไปเปลี่ยนหน้าจอเปลี่ยนหน้าจอเปลี่ยน
เปลี่ยนหน้าจอเปลี่ยนหน้าจอเปลี่ยนหน้าจอโอ้ประธานไม่ล่อเลยอ่ะคุณใส่เห็นว่า เนี่ย เออเราจะเปลี่ยนเป็นอะไร
ประธานกลัวไม่กล้าออกมา
อ๋อ
ああ、
เอาใครดีอ่ะ
おかえり先生。
เอาใคร
トレーニングの準備ならもうできてるよ。
เดี๋ยวดู ตัวเลือกอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเราต้องเอาคนนี้ดิ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ เมื่อเราต้องเอาแบบตัวเมื่อแบบคลิปที่แล้วมา เอ
เออ
อ
เออ
มีกู
อ่า
私はもともと
ไม่คู่แล้ว
バーチャルスイマーですが、
เขาเรียกว่าเอามาแบบ
เอามาเสริม
ดันตู้เหรอ่ะ
音瀬でこうして。
เออใช่ใช่ใช่เขาเรียกว่าทฤษฎีเขาเรียกว่าแบบเอาเข้าอะไรเนี่ย
雨降るのか。
ใจเย็นนะนายอย่าเพิ่งเล่นภารกิจใจเย็นส่งก่อน
ที่เนี่ย ตลอด
こんにちは、先生。
เสียไป5
ด้วย
โลหลอดเริ่มหลอนแล้ว
<laughs> ด้วยพลังแห่งสุญญากาศบ้องสุญญากาศ
ไปเลย
มาโลที่เท่าไหร่โลที่โอ้โหอย่างไวไปหรือ8,000โลที่
อัด ไวมากจาก
คือ
60
14,000คือแบบโคตรวู่วาม
อ๋อ
เฮ้อโอ้โหไม่ออกโอ้ออกทำไมเลทมันโหดจังวะ
โอ้โห อย่าบอกนะครั้งนี้จะเกลือเออ rate โหดมาก
เลน เลทโหดมากเลยอะ
พี่คุณปาล์มไปเลย P
rate แบบน่ากลัวมาก
P
B A แล้วนะ
L
PALM
B A L M
ใช่
ใช่
B A L M ไม่ทันเออได้อยู่แล้ว
ได้อยู่
โอ
เฮ้ยโอ้ตีโอ้ทองสี่ใบเลี้ยงโหด
้ สีสีทองสีทอง
ですね。
แม่งโคตรลุ้นลุ้นยิ่งกว่า
トリニティの安全のためなら、
ลุ้นยิ่งกว่าสีชมพู
ก็คือไม่หวัง 3 ดาวกันแล้ว
いくらでも協力します。
ก็เอาที่เราเรียงกันไปเลยวนลูปไปเลย
ไอ้เนี่ยอันนี้ดิชื่อผมอ่ะ BBC เออ
ฮะ
บาสไงคนบาสแล้วก็ชื่อคุณริมอ่ะบูเบลอัลติเมทแล้วก็ตัวพีอะปาล์มคุงอะ
อ๋อใช่ ใช่ มา
BBP BBP อะ
อึ๊บ
ฮึบสีม่วง
BPB เป็นตัว
โอ้
โอ้โห
ไม่ใช่เหรอ
โหโหลดเลจังโหดเลยอ่ะ
ไม่ออก โหดมาก
มันเป็นตัว
อันนี
ไม่ใช่เหรอ้
เกิน50 โลแล้วไม่ได้3ดาวสักตัวเลย
ใช่ BLP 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 BLP
อืม
BLP ใช่ไหม
ใช่
บี
บาส
บี
บาสลิมปาล์ม
BLP อ่ะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวที่ฟังแล้วมันแปลกๆก็ไม่รู้
คนแม่
มันไม่ทัน
แม่ของน้อง
โอ้โหเอ้ยสี่
อยู่ด้วยกันก็
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ลุ้นเกลือก็ได้วะกู มาเริ่มหมดหวังแล้ว
จนเกลือ ออกยากรู้สึกว่ากาชาเด่นๆสมัยนี้ออกเลนมันยังไง
มันก็หมด
โอ้โหจะเหลือเพชรอยู่5,000จะเอายังไงมา
เออหมดตัวไปเลย
เขาอย่างน้อย โอ้โห
ล้ารัว
โหดมาก
มันต้องอะไรหน่อยวะ
ผลประกอบกลางน้องอโลนาฟาดทีนี่ล้มรุนแถบเลย <laughs> สีฟ้ารัว
อ่ะมาสเตอร์บอลจัดไป
ๆเก็บ เตอร์บอล แขนไป
ไม่ได้อะไรเลยเกลือแบบ
解説が必要なら私に任せてください。
เอาไปทำนาเกลืออีกทีหนึ่ง
โคตรเกลือเลยเอาไปทำเศษห้าดาวได้เลยนะเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเอาไปปั้นเดี๋ยวเอาไปปั้น
เกลือจัดอี
โลที่ 90
ๆโอ้ย ทำไม
รอแล้วครับน่าจะได้ประมาณ14 โลมั้ง
เออ
แล้วสี่
อีก3ได้อีก3 โล
อโลนาสีม่วงโอ้โหไม่ออก
อืม
โอ้
เลย
โหโลอย่างโหดอ่ะ
โหดมาก
คือไม่มีอะไรเลยอ่ะนี่เกลือแบบเค็มเลยแบบเค็มบริสุทธิ์เลย
คือเหมือนเอาเพชรมาไถเล่นยังไงอย่างนั้นเลยอะแบบ
เออ
เห็น
บอกแล้วบอกแล้วว่าสีฟ้าชื่อเกมก็บอกอยู่บลู
โอ้โห
บลู
ว่า
แต่ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นพิงอะพิงอาไฮ
ต้องเป็นนี่โลอาไค
เพิ่มสีม่วง
บลู
บลู ก็บลูเต็มเลย
มันน่าจะมีแตกลุ้งบ้างเนาะกดมาขนาดนี้แล้ว
มัน ต้องมีว่างดี
お祭り運営委員会のしずこです。
ไม่มีแตกลุ้งเลยอ่ะ
これからよろしくお願いしますね、
ต่อไปโลที่ 100โลที่ 100ลงโฮต้องมาไม่น่าไม่ลงโฮก็หน้าตู้ก็ได้แล้ววะ
先生。え？ああ、はいはい、そうですよ。
เออไม่มีทางเป็นลงคอผมบอกเลย
営業用のセリフです。
เขา
มาเลย
สุ่มได้อีก2 ครั้งประมาณ2 ครั้ง2 ครั้งก็อีกประมาณ5 ครั้งอ่ะ
ไปลุย
ปึ๊บ
ดูเลย
ต้องมีสักวันมีสักวัน
ปึ๊บ
โอ้
โอ้โห
เอ
โห
อ ฟาดเข้าไปเต็มหน้า
อาราน่าจะฟาดคนที่สิ่งนี้ครับ
เอา
แต่ท่านไม่อยาก
ขอเถอะพิมพ์เลยพิมพ์เลยขอเถอะ
ข้าม
ดีเอ็กดี
ไม่รู้จะเขียนอะไรแล้วเห็นแล้วรู้สึกมันลมใจเลยรู้สึกโดนสวย
小さいからってなめないで。将来性はもの
อืม
เห็นแล้วรู้สึกน้ำตาไหล
すごいんだから。
แน่นแน่นเน้นเน้นๆเลย ก็เธอรู้สึกกาชารอบนี้มันเธอรู้สึกกาชารอบนี้มันเจ็บปวด
รู้สึกน้ำตาไหล รู้สึกแบบทรมานจิตใจ
เจ็บ
2,000
มาก
ไม่พอแล้วเนี่ยขาดอีก
หมด
เท่าไหร่
ความหวังนั่งน้ำตาดิน
มา
ฮึบโอ้โห ถัดไปนะ10 โลไม่ออกเลย 11หรือ10โลเนี่ย
โอ้โห
ไม่มีผม
ตาย
โคตรโหด
ไม่มีแตกไม่มีแตกลุงไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มีอะไรเลยเว้ย
มันว่างเปล่า มันว่างเปล่าเลย
อืม ว่างเปล่าไปหมดเลยนะ
แต่ว่า
เรา
เอาไงดีมันยังเหลือนิดนึงใช่ไหมสุ่มทีละหนึ่งไหม
いつでもおっしゃってください。
ออกมา
ส่งทีละ120อ่ะ
เพราะว่ามันไม่ได้เหมือนพวกตัวกาชาแบบเกมอื่นแบบเปิด10 ครั้งแถมหนึ่งอะไรเงี้ย มา
อ๋อ เอาไปเลย
ทีละ 120เลย วัดดวงกันเลยตรงเนี้ย
ไปแรก
โอ้โหอะไรน่าจังอ่ะ
ไปอย่างไว ไปอย่างไว
ไวจัดจัด
เกลือไปหนึ่งสเต็ป
小さいからってダメないで。
เออน้องกระต่ายมาบ่อยจัด
将来性はものすっごいんだから。
อืม
<laughs> ดูตัวเลขข้างล่างดิแต้มบัตรอ่ะ
มา 1 1 1 1
แต้มหนึ่ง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 
ไม่รู้
ก็มา
ไม่รู้อย่าง
แต่ถ้าเกิดม่วงออกนี่โคตรดีใจเลยนะออกหนึ่งอ่ะ
เฮ้อโอ้โห
คง เหมือนเราเล่นนางไปเยอะ ขนลุกแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้ ไม่ออกเลย
自警団任務の延長ですね。
โหจ้า
ผมต้องไปทำบุญวัดไหนวะ
トリニティの安全のためならいくらでも協力します。
คุณไม่ต้องทำบุญก็ได้คุณมีบัตรเครดิตแล้วก็กดเข้าไปใน
โอ้โห
ไอ้นั่นอะลิงก์ของมันนะเพื่อซื้อเพชรนะคุณก็จะมีดวงมีโชคตลอดกาลนะ
โอ้โห มา
แต่ว่าแลกมากับสิ่งที่หายไปในบัตร โอ้โห
นี่อ่ะสิ่งที่หายสิ่งที่ได้มาคือนี่ เกลือไง
รู้จักสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าการันตีไหมล่ะ
<laughs> กันละอะไรต้องการันตีเอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
たんでしょうか。
เก็บเพชรยอดคืออยากได้ตัวนี้มากไม่ใช่อะไรเอามาเล่นพีพี
200 ไม่หรอ
いつでもおっしゃってください。
นี่แหละ
สุ่มต่อไปจะได้ท้อถอยพวกเรา
เอาเผลอกดข้ามที่ผาละ
ไม่รู้เลยว่าสีอะไร
ดูจากสภาพไม่น่าได้แล้วสีฟ้าเนี่ย
เฮ้ยฟ้าอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
สมกับเป็นบูจริงๆเลย
説明や解説が必要
ปูอาไฮ
ดู
ชื่อเกมนะอย่าลืมเรื่องสะกดไว้นะฮะ
ไหน
สะกดชื่อแล้วจำไม่ขึ้นใจนะ
ได้อีกรอบเหรอวะ ได้อีกรอบอยู่
ได้ ได้อีกสองรอบ
ได้อีกรอบ
ฮึบ โอกาสได้แบบฮะเท่าไหร่อ่ะ10%
อันนี้มันน้อยกว่า 10% อีกคุณ
อะไรอ่ะ โคตรน้อย 0.33%
ผมให้ผมให้เป็นหลักศูนย์เลยอ่ะ
よかったんでしょうか。邪魔だと思いましたら、
โอ้แล้วแบบ เค็ม
いつでも
ยิ่งกว่าแดกน้ำยิ่งกว่ากินน้ำ
เป็น
เอ้ย
เกลือ
โอ้โหตายตายตายอะไร
เอากดเปิดกดข้าม
ไม่เป็นไรดูจากพื้นหลังแล้วไม่น่าได้
ให้เถอะ ไม่น่าได้ว่ะ
อืมอืมอุ้ย
อย่างนั้นก็ได้ทอง
แสดงว่าครบ10 ครั้ง
給食部の風花です。
หมดแล้วได้นั่นด้วย
น้อง เล่นน้องฟูกะมา
กูกะ
แม่บ้าน
ทำอาหารปลอบใจนะเฮ้ยแต่ผมชอบไลฟ์สตูดีของฟูกะนะมันดูน่ารักดี
ผมก็ชอบ ดูเป็นแบบ
หัน
มาเป็น ภรรยามาละ
ภรรยา
มีภรรยานะ
ด้วยพลังแห่ง
มาละ
ว้าย
120
พลังของฉัน
มา Come on baby
120 ของฉันจะลงทันเธอเอง เฮ้อ <laughs> ลง
ปัง
โอ้โห
ทัน โดนอโลน่าลงทันเจ็บอื้อเลย
สีฟ้าอัดเต็มหน้าเลย
เจ็บปวดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ฟ้าอัดเต็มหน้าเลย
โคตรเค็มอ่ะโคตรเค็มอ่ะเค็มแบบปีอะ
กินกิ๊บเลยกินกิ๊บเลย
อันนี้เราอันนี้ให้อรสเหมือนไอ้ลูกอมเปรี้ยวอ่ะอันนี้ลูกอมเค็ม
<laughs> ลูกอมรสเกลือ
โอ้โหแล้วแบบ
หมด
ไม่ได้อะไรเลยจ้า ไม่ได้อะไรเลย